สวัสดีค่ะครูเอ๋ค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูนิ่มค่ะ
สวัสดีครับครูวิทย์ครับ
สวัสดีค่ะครูเปิ้ลค่ะ
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ศูนย์การเรียนรู้ น้ำยาอเนกประสงค์ นี่ไงน้ำยาอเนกประสงค์
อ๋อ น้ำยาอเนกประสงค์จริงๆด้วย
แล้วมันคืออะไรคะเนี่ย
อุ๊ยอยากรู้จังเลยว่ามันมีประโยชน์ยังไง
งั้นเราไปถามครูเปิ้ลกันดีกว่า
ไปกันเถอะ
ได้ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้จะถามเรื่องอะไรเหรอคะ
อ๋อคุณครูเปิ้ลคะน้ำยาอเนกประสงค์เนี่ยเอาไว้ใช้ทำอะไรคะ
อ๋อไว้ใช้ล้างจานถูบ้านนะคะซักผ้า หรือจะล้างอุปกรณ์นะคะก็ได้นะคะ หรือขัดห้องน้ำก็มีกลิ่นหอมของมะกรูด ยังใช้ล้างมือได้ด้วยนะคะ ได้นะคะ
อู้อเนกประสงค์สมชื่อจริงๆเลย เยี่ยมมาก
เยี่ยมจริง
จริงๆค่ะ
ในเมื่อเราได้ทราบประโยชน์ของน้ำยาอเนกประสงค์แล้วนะครับ ต่อไปเราจะมาเรียนรู้วิธีการทำน้ำยาอเนกประสงค์นะครับ ซึ่งน้ำยาอเนกประสงค์ก็จะประกอบด้วย2ส่วนด้วยกัน ก็คือส่วนที่1ก็คือน้ำหมักจากมะกรูดนะครับ แล้วก็อันที่2ก็คือถึงจะนำไปเป็นส่วนผสมของน้ำยาอเนกประสงค์นะครับ
วันนี้เราจะมาแนะนำนะคะ การทำน้ำหมักมะกรูดนะคะ มะกรูดจะใช้ประมาณ 3 กิโลนะคะ แล้วหั่นนะคะเป็น4ซี่
โอ้ต้องหั่น4ซี่นะคะ แล้วมีอะไรอีก
แล้วก็มีน้ำตาลทรายแดงนะคะ1 กิโล แล้วก็มีน้ำ5 ลิตรนะคะ วิธีทำนะคะ เมื่อเราหั่นมะกรูดเรียบร้อยเสร็จแล้ว เราเอาน้ำตาลทรายแดงนะคะ ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ พยายามบีบ มะกรูดนะคะ เพื่อให้กลิ่นออกนะคะ พยายามเคล้าด้านข้างด้วยนะคะ แล้วก็ตรงก้นนะคะ เพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ ค่ะน่าจะได้แล้วค่ะ นะคะเทส่วนผสมเลยค่ะ นี่นะคะเทให้หมดนะคะ กวาดน้ำตาลนะคะให้ลงนะคะ และหลังจากนั้นเทน้ำ5 ลิตรลงไปค่ะ เสร็จขั้นตอนแล้วนะคะ เคล้าส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ และมีฝาปิด
ค่ะและนี่ก็คือหน้าตาของน้ำหมักมะกรูดที่เราได้ทำการผสมเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ค่ะหลังจากที่เราหมักมะกรูดโดยใช้เวลา 2-3 เดือนแล้วนะคะซึ่งการที่เราหมัก 2-3 เดือนนี้เพื่อที่จะให้มะกรูดเข้ากับเนื้อแล้วก็เข้ากับ น้ำตาลทรายแล้วก็น้ำให้ได้ความเข้มข้นนะคะเราก็จะนำน้ำหมักจากมะกรูดเนี้ยเอาไปกรองด้วยผ้าขาวบางเพื่อที่จะให้ได้น้ำหมักจากมะกรูดที่ ไม่มีเศษของมะกรูดเลยนะคะแล้วเราก็จะนำน้ำหมักจากมะกรูดที่กรองแล้วเอาไปตวงเพื่อที่จะนำมาผสมเพื่อทำให้เป็นน้ำยาอเนกประสงค์ค่ะ ก่อนที่จะเป็นน้ำยาอเนกประสงค์ก็จะต้องมีน้ำด่างน้ำด่างนี้ทำยังไงคะคุณครูเปิ้ล
อ๋อ น้ำด่างก็จะมี ผงขี้เถ้านะคะ ประมาณ1ถ้วยนะคะ ถ้วยก๋วยเตี๋ยวเทลงไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ
พร้อมกับน้ำ5 ลิตรนะคะ
ค่ะ ผงขี้เถ้านี้ก็เอามาจากขี้เถ้าที่มาจากเตาไฟนั่นใช่ไหมคะ
เตาไฟใช่ค่ะที่หุงต้มนะคะ
บางคนจะเรียกว่าน้ำขี้เถ้า
ใช่ค่ะ
คนไปเรื่อยๆไปในทางเดียวกันนะคะแล้วก็เท น้ำหมักมะกรูดนะคะสลับกับน้ำด่าง ค่ะหลังจากที่เราคนส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะทิ้งเอาไว้1คืนเพื่อให้ฟองหายไปนะคะจากนั้นเราก็เอาไปบรรจุลงไปในขวดนะคะขวดน้ำที่ใช้แล้วหรืออาจจะเป็นขวดปั๊มนะคะซึ่งขวดปั๊มนี้ก็มาจากขวด สบู่หรือไม่ก็ยาสระผมนะคะเราสามารถนำมาใช้ได้เพื่อความสะดวกในการใช้งานและการจัดเก็บค่ะสามารถเก็บ ได้นานเลยนะคะมีอายุในการใช้งานนี้นาน
ค่ะสำหรับศูนย์การเรียนรู้ หรือฐานการเรียนรู้น้ำยาอเนกประสงค์ของพวกเรา ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ใน EP 2 ช่วยกดติดตามกด Subscribe พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ